กลับมาจะเจอกันเช่นเคยที่นี่ The City Light Ice Radio 94.5 FM นะฮะมาจะเจอกับผมพีวิสรุตครับ แล้วก็วันนี้แน่นอนนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีศิลปินนะฮะขวัญใจมหาชนนะครับ อย่างคุณถังเบียร์นะฮะแชมป์ AF10 นะครับ มาพูดคุยกับเรานะฮะในสายของเราด้วยนะครับ รู้สึกว่า คุณถังเบียร์จะมาแล้วนะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ดีเจทีนะครับ
ครับผมฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีคุณถังเบียร์ก่อนเลยนะครับในช่วงนี้
เจทีครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณผู้ฟังครับตอนนี้ผมกำลัง อยู่ในสายนะครับพูดคุยอยู่กับคุณถังเบียร์ AF10 คุณผู้ฟังซึ่งถือได้ว่าเป็นแชมป์ ดนตรีในงานเพลงนี้ให้เราฟังกันสักนิดหนึ่งครับ
ได้ครับจริงๆเนื้อหาของเพลงนี้ไม่มีอะไรเลยครับมันเป็นแค่ keyword ครับ keyword ที่บอกว่าให้เราหยุดทำทุกๆอย่างอยู่ ให้หยุดก่อนเพื่อจะมาเต้นเพื่อจะมาสนุกเพื่อจะมามีความสุขครับ
อ๋อครับผมหมายถึงว่า shut up หยุดก่อนมาเต้นกันก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็เป็นงานเพลงใน สไตล์งานเพลงนี้เป็นดนตรีประเภทออกจาก dance นิดหรือเปล่าครับคุณถังเบียร์ครับ
ใช่ครับ electronic music ครับเป็น dance เป็นอิเล็กทรอนิกครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นงานเพลงในสไตล์ถนัดของคุณถังเบียร์ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ทำแบบนี้จริงก็ร้องเพลงช้ามาตลอดครับผม
ผมดูจาก MV แล้วไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าโอ้โหออกสเต็ปลีลาได้แบบว่าถึงใจแล้วก็ สนุกสนานกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
ครั้งแรกครับผม
ครับผมได้ข่าวว่าใน ซิงเกิลนี้คุณถังเบียร์ได้มีส่วนร่วมนะฮะในงานเพลงแล้วก็อีกหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมครับลองพูดคุยให้เรา ได้ฟังกันสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆถังเบียร์คิดพล็อตดนตรีแล้วก็ตัวซิงเกิลนี้เองครับผมรวมถึง costume ด้วยแล้วก็ แดนเซอร์ครับผมสไตล์การเต้นรวมถึงตัวละครใน MV ครับผมแล้วก็ reference MV ครับ
ครับผม อันนี้ถือว่าเรียกได้ว่าคุณถังเบียร์นี่เป็นคนที่เต้นเก่งมากๆเลยนะครับดูจาก MV แล้ว
ก็พอได้นะ <laughs> จะบอกว่าเก่งไหมก็ต้องฝึกฝนนะครับเพราะว่าก่อนที่ถังเบียร์ออกมาเป็น Shut Up and Dance ถังเบียร์ต้องใช้เวลาในการ เรียนค่อนข้าง โหดเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเรามีเวลาแค่3อาทิตย์ในการที่เราจะถ่าย
อืมครับ
MV ถูกไหมครับ
อ๋อครับผม
และทีนี้แนวการเต้นเนี้ยมันเป็น footwork ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากมากๆเพราะผมเองก็เรียนเต้นฮิปฮอป popping locking มา
อ๋อครับผม
ก็ไม่ได้เรียน footwork เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะยากมากเท่ากับเราต้องมาปูพื้นฐานใหม่หมดเลยครับเราก็เลยต้องให้ครูสอนเต้นเบียร์คือพี่ปั๊มแดนมาเนี่ยครับเป็นคน choreograph ท่าเต้นให้รวมถึงต่อพื้นฐานในการเต้น footwork ให้ผมในเวลา2อาทิตย์และอาทิตย์สุดท้ายคืออาทิตย์ที่3เนี่ยเราก็มาต่อท่าเต้นเพื่อจะไปถ่าย MV ครับ
อ๋อครับผมทราบว่าโดยส่วนตัวแล้วคุณถังเบียร์ก็เป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วจริงไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ รู้สึกว่า MV นี้จะสนุกสนานคึกคักมากเลยทีเดียวไม่ทราบว่าหลังจากซิงเกิลนี้แล้วคุณถังเบียร์จะมีซิงเกิลที่2ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันอีกหรือว่าจะดูกันอีกไหมครับ
มีแน่นอนครับผมก็ตอนนี้กำลังส่ง reference ไปให้ทางโปรโมเตอร์ดูครับสำหรับnew single ครับอาจจะเป็นเพลง medium หรืออาจจะเป็นเพลงช้าไงก็รอติดตามผลงานถังเบียร์ด้วยนะครับไม่เกินน่าจะถ้าไม่ผิดคาดก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนกุมภาครับ
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ช่วงนี้อยากจะให้คุณถังเบียร์นะครับ กล่าวฝากผลงานเพลงแล้วก็รวมไปถึงผลงานของคุณถังเบียร์สักนิดนึงครับ
ได้ครับก็ยังไงฝากติดตามผลงานถังเบียร์ด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปดู MV ได้แล้ววันนี้นะครับผมที่ YouTube ครับ search เข้าไปเลยครับที่ Shut Up and Dance นะครับแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์ TUNGBEER นะครับถังเบียร์แล้วมันก็จะขึ้น MV มานะครับสำหรับเพลงนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างที่เป็นห้องของถังเบียร์เป็นเพลงของถังเบียร์นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน492 222โทรออก37ครับหรือจะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่านแอปพลิเคชันนะครับ itunes deezer kkbox และก็ qikplay ครับมาติดตามเป็นเพื่อนของถังเบียร์ได้ follow ติดตามชีวิตถังเบียร์ได้นะครับใน IG และก็ Twitter นะครับที่ TB_TUNGBEER ครับแล้วก็มา follow กันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานถังเบียร์ด้วยครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ปีใหม่แล้วอยากจะให้คุณถังเบียร์เนี่ยอวยพรนะฮะปีใหม่ให้กับชาว Ice Radio 94.5 กันหน่อยครับ
ครับก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้ชาวแพร่ทุกๆคนนะครับผมมีความสุขมากๆครับรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็ไม่ให้เจ็บไม่ให้จนนะครับให้แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณถังเบียร์มากนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกับเราแล้วก็รวมไปถึงแฟนเพลงในรายการด้วยนะครับ
ขอบคุณดีเจทีครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับคุณถังเบียร์ครับครับผมและนี่ก็
สวัสดีปีใหม่ครับ